มีผู้ถาม มาเมื่อหลายวันก่อนแล้วจะลืมไปแล้ว บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องพระปาราชิกเนี่ย ที่ฟังมาจากคำสอนของหลวงปู่ เดินหนท่านบอกปาราชิก นี่นรกอเวจีสถานเดียวนี่ครับพระอาจารย์ ไปอนาคามีได้เหรอครับ หมายถึงประมาณว่าต้องลงไปก่อนจะกลับมาได้อีกทีค่อยว่ากันนะครับ อันนี้ ที่พูดมานี่ก็หมายถึงว่าก็ไปฟังหลวงปู่เดินหนพูดมา แต่ที่ข้าพเจ้าจะเอานำมาพูดเนี่ยนะก็หมายถึงว่าเรายก คือเราพูดแล้วเราก็ต้องอาศัยตำราพระไตรปิฎก นะซึ่งเป็นพระสุตตันตปิฎกสุตตันตปิฎกอังคุตระนิกายเอกนิบาต เล่มหนึ่ง ภาคหนึ่ง หน้าร้อยสิบเก้า พระพุทธเจ้านั้นท่านแสดงเอาไว้ว่า นะพระ พระธรรมของพระองค์นี่มีผลต่อ นะพระปาราชิกสังฆาทิเกตสังฆาทิเศษหรือปาจิตตีเนี่ยมีผลต่อผู้ปฏิบัติผิดธรรมพระวินัยยกเว้นแต่เป็นพระอรหันต์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพระพวกนี้เนี่ยได้ฟังแล้วเนี่ยบางทีถึง ถ้าเป็นพระปาราชิกเนี่ยอาจจะถึงกระอักพระโลหิตออกมา เพราะฉะนั้นพระพวกนี้ถ้า ละจากเพศ นะพระ นะถ้าไม่ละจากเพศพระ ไปก็คือปลอมบวชอยู่ นะก็จะมีนรกเป็นที่ไปอย่างเดียวอันนี้ถูกต้อง แต่ถ้าละจากเพศพระจะไปเป็นฆราวาสรักษาศีลห้า อาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เกาะที่พึ่งปฏิบัติธรรม รักษาศีลแปดหรือเป็นสามเณรรักษาศีลสิบ ก็มีความสามารถจะเป็นได้ นะพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคามีบุคคล หรือไม่งั้นก็ไปบังเกิดในเทวโลกได้อันนี้มีหลักฐานตาม นะตามพระไตรปิฎก นะพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายเอกนิบาตเล่มหนึ่งภาคหนึ่งหน้าร้อยสิบเก้าลองไปตรวจดูนะอันนี้มีหลักฐาน